อะไรนะคะ
ดูหนูสิ
ก็หนูเป็นยังไงล่ะ สวยไหมคะเอ้ย สวยจังเลยค่ะ หนูทาลิปสีอะไรคะลูก
สีชมพูเข้ม
สีชมพูเข้มเหรอ ไหนมาดูซิดูใกล้ๆสิลูก มันใช่เหรอ ใช่เหรอ เอ้ย อุ๊ย สวยจังเลยค่ะ เอ้ย อ่ะ เอียงซ้ายสิลูก เอียงซ้ายไหนดูสิ
พ่อก็จะพาหนูไปน้ำของไหม
ไปครับ
พ่อน้ำของมาอยู่ทางนี้นะ
จ้า
ทำไมอ่ะ
เอา
พ่อก็ถึงได้ยัง
โอ้ยออกจากบ้านเมื่อกี้นี่ลูก มันต้องใช้เวลานะ
พ่อก็ถึงได้ยังคะ
ยังค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงนะ
เอ้ย เอ้ย เอียงซ้ายลูก เอียงซ้าย เอียงขวาสิ
เอียงขวาแล้วก็เอียงซ้าย
โอ้ย ค่ะ
แล้วก็ไปน้ำของ